รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันเช่นเคยครับ รับในกระดานนี้ฝั่งขาวเป็น AI ฝั่งแดงเป็นผู้เล่น PlayOK แต้ม 1,700 โอ้โห ดูว่าจะดุเดือดแค่ไหนครับสำหรับนายกระดานนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ AI เปิดเม็ดขึ้นไป ปูเบี้ยคู่ขวา โอ้โห AI กระชากคอเสื้อกินตัดเข้าไปเลย นี่แน่ 1,700 ใช่ไหมครับ AI บอกเดี๋ยวผมเปิดโหมดสังหารให้ดูแอด มา เอาละงานเข้า 1,700 แล้วครับ AI เปิดโหมดสังหาร จังหวะนี้แทงสูงเข้ามา เดินม้ายันไว้ก่อน เลือกใช้ม้าเทียม AI ครับเลือกใช้ม้าโยงซ้าย โอ้โห ทุกคนเห็นอะไรแวบๆหรือเปล่าครับ ไม่รู้ว่า 1,700 ของเราจะเห็นหรือเปล่าแต้มนี้ โอ้โห น่าจะไม่เห็นครับ เดินโคน ช็อตนี้ โอ้โห เสียท่า AI ซะแล้วช็อตนี้ โยกม้าไปเกาะ2เลย จังหวะนี้ครับไล่ม้า ม้าบอก กินเบี้ยฟรีไปตัวหนึ่ง แลกกัน โอ้โห เอาแล้วครับ 1,700 งานงอกแล้วอย่างนี้ ยังเหนียวอยู่ AI หมุนม้ากลับมา แดงเติมม้า AI ปูเบี้ยคู่ริม โอ้โห เอาไม่เอา เอาเลยครับ เลือดเริ่มขึ้นหน้าละ AI เล่นอย่างนี้ กินเข้าไป แลกเลยครับ เปิดศึก ดักซ่า AI ซะหน่อยครับ กินเข้าไป ครับโกนใครจะวิ่งไวกว่ากัน หุยเล่หุย โอ้โห เข้าวิน โอ้โห เข้าวินเหมือนกัน เอาสิไล่เรือด้วย เรือบอกดูไม่ได้ละ โคนนี้แรงเหลือเกิน เดินเรือผูกไว้อีกชั้นหนึ่งก่อน เอาละครับ ตีปีกขวา ไปครับสามเบี้ย center โจมตีเลยครับสำหรับ 1,700 ช็อตนี้ โอ้โห AI ครับผมต่อยสวนเข้าไป หมัด AI แรงกว่าครับดูครับเนี่ย บีบ center โอ้โห ดอกนี้บอกเลยครับ หายใจ ลำบากแล้วสำหรับผู้เล่น PlayOK เปี้ยงเข้าไป อ่ะ ยังพอเอาตัวรอดได้ครับ AI เติมโคน ดูโครงสร้างเบี้ย ใครจะรับมือไหว อ่ะจังหวะนี้ อุ้ยไปครับขึ้นโคน ปิดปีกขวา AI ไม่สนครับเติมเม็ด สถานการณ์เริ่มที่จะตึงเครียดบริเวณกลางกระดานโอ้โหโยกหลบก่อนเลยช็อตนี้โดนสอยเบี้ยไปตัวหนึ่ง หลายนะเนี่ย AI ไหมครับโคนเทียม center เลย กดขุนไว้ก่อนโอ้โหไม่หลบด้วยใช้เบี้ยหงายปิดเนี่ยดูชั้นเชิงอ่ะหลบมานี่ครับ จะรอดไหม AI ใช้โคนฟาดไปทีหนึ่งโอ้โห โดนตอนเข้ามุมร้อยศพ ดูครับขุนล่อเป้าเหลือเกิน AI <laughs> เล่นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเรือมานี่ครับผูกเบี้ยไว้ก่อน ดูขุนครับอะไรครับเนี่ยขุนศึกเหรอออกรบเองเลย จังหวะนี้ แล่นเรือมานี่ AI เดินโคนเลี้ยวเข้าไป กินเลยครับไม่เก็บไว้เป็นเสี้ยนหนาม ดู AI เขาจะทำอะไรแต้มนี้ จับตาดูครับโอ้โหโดนแต้มนี้เข้าไปเปียง ไปไหนดี เรือบอกงั้นเกาะเลย ทำไงดี AI ดูครับจับเรือผูกแบบเรียบๆเลยเนียนกริบจริงๆสถานการณ์ ฝั่งสีขาวภาษีดีกว่าครับ <laughs> ดูครับดุจริงๆเบี้ยหงายในกระดานนี้กินเลยครับ สกัดดาวรุ่ง จังหวะนี้ยังไม่กินเม็ดครับจับเรือ ฟาดไปทีหนึ่งสิขุนไปไหนดีโอ้โห ขุนครับย้ายมาอยู่ชายแดน แล้วค่อยกินเม็ด ต่อมันออกไป โอ้โหไม่ออกครับมึนแต่ด้วย <laughs> เรือ AI นี่โอ้โห เอาครับดูครับ กลับไปเรือแดง หลังชนฝา ดูครับจับโคนฟาดไปทีหนึ่ง ดอกนี้โอ้โหแต่กระโดดหลบทันครับไม่น่าเชื่อ ขุนแดงนี่ผิวจริงๆผูกเรือ โอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วครับผม สำหรับเรือแดงจังหวะนี้ลุก หลบมานี่จะรอดไหมเนี่ยโอ้โหเชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะ เห็นแต้มของ AI ครับถ้าเราเป็นฝั่งขาวทำไงดี ก็ต้องจับเรือผมฟาดไปทีหนึ่งลุก ขุนโอ้โหลุกปุ๊บวิ่งปั๊บเลยครับผม จังหวะนี้ตามกระซวกไส้ครับจับ ลุกไปอีกทีหนึ่ง ไปไหนดีโอ้โหมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังครับ ติดหมดเลยทีนี้ดูครับหมากบังคับตาเดิน แล้วก็โดนเบี้ยหงายเผด็จศึกครับผมถอยหลังลุกจนขุนแดงณตำแหน่งนี้เลย สุดจริงๆครับเรียกว่าไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้ได้หยุดหายใจเลยครับหมากแรงแทบจะไม่ได้ตีโต้เลยครับในกระดานนี้โหดจัดรัสเซียจริงสำหรับ AI ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางกันแล้วก็ความสนุกบันเทิงกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK และผู้พัฒนาโปรแกรม AI ทุกท่านครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโกกทุกท่าน